เดียวนะ เอาโพสต์ลงปุ๊บครบรอบยี่สิบสี่ชั่วโมงอย่างเงี้ย ก็เขาเอาออก ก็ไม่ใช่ ก็พอเจ็บหน้าอกว่างั้น สวัสดีจ้า
เจ็บนะ
โอ้ยใครมาอีกแล้วเนาะคุณยายหนูกู อย่านั่งนะลูกอย่านั่งนะโอ้โห โอ้โห ยกล้อ ไม่งั้นก็ทำอย่างเงี้ย ทำอย่างเงี้ย ค่ะ ผมยังไม่แห้งเลยอ่ะเช็ดผมอีกลูกอ่ะ
อ๋อ
เช็ดผมอีก
เดี๋ยวไปได้นะ
เอาเอาแกะจุออกลูก
อืมดัง
โดดดีดง โอ้ โดดดีดง นะคะสวัสดีร้อยตีมนัสสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะผ่านไป เอาไว้ให้ บางเทื่อแม่ก็ลงนำ สวัสดีจากคุณแอลคุณยายหนูกูลทักทายนะคะ เอาเอาหัว โอเคเขาจะโชว์ตรงนี้ ไปพี่ก็จะยืดเส้นยืดสายตรงนี้พี่น้อง ช่วยอะไรได้เลย โอ้นี่แหละล้างตัวเอาล้างมันมันฟองมันหมดแล้วลูกล้างตัวเสร็จเดี๋ยว ดูเด้อ เพื่อน ช้า ค่ะป้าใช่ช้ามากเพจนี่ช้า ตรงไหล่ตรงหัวตรงคอเนี่ย ยืดดีขนาด พระพิษนั่งอยู่ในห้องนะนั่งอันเสือนิ่มๆ
ขอบคุณที่ให้กำลังใจ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บสกระปุ๊บปุ๊บปุ๊บกระ
คุณยายหน้าบ้านวันนี้ไม่ลมเลย ไม่มีลมเลยเดี๋ยวปิดเสียงก่อนประตูมันดัง ค่ะ เก่งมากๆเลย อาบผู้เดียวก็สิได้ตัวเนาะ
ฮะ
ไม่ยากน้ำผู้ใด
แล้วคนเดียว
อืมไปอาบนั่นแหละให้คุณยายโชว์ อ่า ปังอ่ะภาพปังภาพที่ยอดวิวสูงอย่างเงี้ยเฉพาะภาพนะเขาก็จะให้ว่างั้นนะ อันนี้รายละเอียด ดีจ้า คุณยายหนูคูณจ้าป้า ไปเลยจ้ามาทักทายแป๊บๆก็ไปเลย วันนั้นมันก็ยังลดเป็นพันอะไลฟ์สดลดเป็นพัน เอ่อ on demand ทุกอย่างรวมทุกอย่างก็เป็น จะไปอาบน้ำก็ไปอาบเลยปิดตาไปเลยเดี๋ยวป้าพิษก็ลง มันบ่ต้องการเวลาบ่ต้องการคอมเมนต์บ่ต้องการอีหยังมายืนยันตัว โอ้บ่เป็นดอก แอลแข็งแล้ว อืม มันต้องไปยืด อันนี้ได้น้อยสิบเก้าเซนเอง สิบเก้าเซนยี่สิบเซนประมาณเนี้ย เพื่อนที่เอ่ออยู่อะไรล่ะ อยู่ในอันนี้ต่างๆเนี่ยเราก็จะไป เยี่ยมไปหาไป ปูนคุณยาย ใบใหญ่ๆซื้อมาใหญ่ๆเลยเอามาลงเลยห้างยากแน่นอน ตั้งแต่เพิ่นน้อยๆโอเคไป หันหน้าไปทางนู้นเขาจะโชว์ฮูลาฮูปค่ะ โอเคนะคะอ่าทีนี้จะ
อย่าก็เห็น
โอ้เดี๋ยวคุณยายเห็น <laughs> ทักทายจ้าคุณจิตแอลจิตรดาทักทายนะคะ คุณยายหนูกู ที เพราะมันก็ผ่านล่วงเลยมาเยอะแล้ว ก็เลยขี้เกียจ อันนี้มั่ง มันก็เลยย้อนแย้งกันอยู่แล้วเราก็เลยจำสับสน เขาบอกว่าภาพนิ่งที่สร้าง สร้างเป็นคลิปรีวอ่ะมันได้ น้ำไหม น้ำเอาโอ้โห เวิร์ก น้ำตื้นๆเลย พี่ก็มายืนยันตัวตนค่ะ ยืนยันตัวตนนะคะ เห็นกันแล้ว แล้วก็จะได้จกเอาเพื่อนไป จะได้ไปเจอไปอะไรกันโอ้จะได้ เอาดึงเพื่อนไปด้วย เด้งขึ้นมาแล้วก็พอเจอกันก็ไล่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 ลงไปเลยเยี่ยมเพื่อน จะอาศัยแบบนี้ พอไปอย่างนั้นนะสักพักหนึ่งนะของใครก็ตามนะมันก็ หน้าน้ำเย็นจางนั่นนะพี่หงเรียกอะพี่หง <laughs> เล่นน้ำสนุกสบายเลยทีเนี้ยสวัสดีค่ะคุณอัมพาน คุณยายหนูกูลลงไปยังคุณยายเห็นแต่คุณยายติดอยู่ข้างบนน่ะ คุณยายไปยังคะ เอง โอ้แล้วก็อ่ามันมีอันนี้ด้วยนะติดข้อสองด้วยนะของป้าน่ะติดข้อสองด้วย แล้วก็จะส่งไอ้นู่นส่งไอ้นี่โอ้ ไม่งั้นก็ทำอย่างเงี้ย ทำอย่างเงี้ย เออเป็นวิธีที่อาบน้ำเยอะขึ้นนานขึ้น ไม่ได้ตอบคอมเมนต์เพื่อนสองวันป้าพี่เนี่ยเดี๋ยววันเดี๋ยวจะอาบ เหียนไม่เอกเหียน นู่นนะรถมาแล้วรถอะไรเนาะมา
โซเหีย
This is เหียน This is my ออกไปเลยนะคะ อันนี้มายืนยันตัวตนเฉยๆทักทายเช่นกันค่ะคุณยายหนูกูลก็
อะไร
ปสามแล้ว ได้วันละพันวันละพันก็ดีเนาะขึ้นไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ คุณยายหนู หนูกูล ขึ้นปสี่ทับสามยาง ป้าพีทก็มายืดเส้นยืดสายหน้าบ้าน กินข้าวแล้วก็อัดคลิป
จิ้มตาตัวเองไปเลย
L L L สวัสดีนะคะสวัสดีน้องฟ้าเล่นน้ำค่ะ ไปโลดเดี๋ยวป้าพีทก็ลง เอาน้องฟ้าขึ้นจากน้ำก่อนแป๊บหนึ่ง
ขอบคุณที่ให้กำลังใจ
แขนขึ้น
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บสวัสดีครับปุ๊บปุ๊บกระกระ
เนี่ยเส้นตึงเนี่ยไอเนี่ยลำกระบองเนี่ยเขาจะมีให้ลำ ลำบ่อยๆลำยืดเส้นยืดสายดัดเส้นตรงหลัง คุณยายหนูกูลลงไปยังคุณยายเห็นแต่คุณยายติดอยู่ข้างบนน่ะ คุณยายไปยังคะ
อย่าก็เห็น
โอ้เดี๋ยวคุณยายเห็น <laughs> ทักทายจ้าคุณจิตแอลจิรดาทักทายนะคะ คุณยายหนูกู เร็ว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 
เป็นพิธีที่
คอมเมนต์ เดี๋ยวไปไปโพสต์คลิปก่อนแล้วก็จะลุยคอมเมนต์รวดแล้วก็ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนโอเคนะคะไปเถอะหญิงหงขอบคุณมากคุณยายขอบคุณ ตาลคำคำตาล สวัสดีค่ะคุณหอมหวน สวัสดีนะคะขอบคุณมาก สบายดีไหมจ๊ะป้าสบายดีค่ะกำลังทำอะไรคะ กินข้าวเพิ่งเสร็จกินข้าวเสร็จก็เอาขยะมาทิ้ง ค่ะ
เก่งอะไร
เก่งอะไรวะสันเอาก็ ฮูลาฮุกนี่ดิ ฮูลาฮุกนี่ดิ เดินวนกลับเออนี่ก็ แสงไฟเข้าหน้าหน่อยสว่าง L L L สวัสดีนะคะ สวัสดี น้องฟ้าเล่นน้ำค่ะเหรอ โอเค เอา
ให้แม่เล่นด้วยล่ะ
โอ้ย แม่ลงกระมังเหรอ
เอา
เอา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 อย่า
เล่นน้อยนะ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 
มอบอเขา
อะไรล่ะ
หนีหนีหนี อ่างอ่างพลาสติกพังสองใบแล้วบ่ซื้อเลยวันนี้ ไปซื้ออ่างพลาสติกผสมปูน
ไม่เสียเวเล่นหน่อยสิ
ขอบคุณนะคะ เอามาใส่เสื้อ เดี๋ยวพี่น้อง เนี่ยค่ะ